เห็นล่าสุดไปอัลตร้าซาวด์มาสี่มิติเพื่อจะอยากเห็นโฉมหน้าของ baby ในท้อง
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นทุกครั้งที่ไปอัลตร้าซาวด์เลยค่ะเพราะว่าเหมือนแบบทุกครั้งที่ได้เห็นหน้าเขาเรารู้สึกว่าหน้าเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆซึ่งคุณหมอเขาก็จะบอกว่าหน้าเขาก็จะเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆจนแบบคลอดออกมาแล้วอายุเขา3 เดือนอะถึงจะพอดูออกว่าหน้าเขาจะเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่
อืม
คือตอนเนี้ยระหว่างเนี้ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่นี่8 เดือนกว่าแล้วที่ดูดูเริ่มเหมือนใคร
ดูไปดูมาแอบรู้สึกว่าเริ่มเหมือนพี่เซนแล้วนะ
แต่ตอนแรกเหมือนเรา
ไม่รู้เหมือนกันบางมุมก็เหมือนมิวอยู่บางมุมก็เริ่มเหมือนพี่เซนแล้วแฮะอะไรแบบนี้
อืม
ต้องรอดูไปเรื่อยๆค่ะ
ที่ดูมีส่วนไหนบ้างว่าเหมือนใครอะไรเหมือนใคร
มิวรู้สึกว่าปากเหมือนพี่เซนแล้วก็ตาเรายังไม่เห็นเนอะเพราะตาเขาก็ยังหลับตาอยู่
อืม
แต่จมูกอะบางมุมก็เหมือนมิวบางมุมก็เหมือนพี่เซนก็เลยยังดูไม่ค่อยออก
อืมอ่ะเห็นเรามันมีภาพเปรียบเทียบด้วยกับเรากับลูก
ใช่ค่ะคือมุมนั้นมันรู้สึกว่าเหมือนมิวมิวก็เลยมาเปรียบเทียบกับรูปมิวรูปนั้นเพราะรู้สึกว่ารูปนั้นนะเหมือนกับของมิวตอนเด็ก
อืมพอได้เห็นหน้าแบบว่าเป็นโครงแล้วแบบมันแบบอุ๊ยเป็นยังไงบ้างวินาทีที่ได้เห็น
ๆค่ะ อยากเห็นตัวจริง <laughs> ตอนนี้คือพอซาวแล้วก็แบบพอเวลาดูในแบบในกล้องที่อัลตร้าซาวใช่ไหมคะมันก็จะเห็นแบบมันไม่ค่อยชัดนะคะมันก็เหมือนแบบอยากเห็นตัวจริงแล้วอยากเห็นตัวจริงว่าแบบหน้าเขาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยจะเหมือนที่เราเห็นในตอนซาวหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
อืมพี่เซนว่าไงบ้าง
พี่เซนเหรอพี่เซนเขาก็ชอบเขาก็น่ารักเขาก็นั่งดูคลิปที่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแบบน่ารัก
อืมคือเรียกว่ากลับมาถึงบ้านก็เปิดดูตลอด
<laughs> ก็นั่งดูกันตลอดนะคะเหมือนแบบว่าเราไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็นั่งดูสรุปเหมือนใครนะ <laughs> หรือว่าแบบดูแบบเปรียบเทียบกันระหว่างแบบซาวครั้งนี้กับครั้งที่แล้วว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมพอมันเริ่มไกลเริ่มมาแบบมีมาคุยไหมหลายคนจะมีมาลูบท้องคุยกับลูกคุยอะไรอย่างงี้พี่คุณเซนเขามีไหม moment นี้
มีค่ะช่วงนี้ก็คุยกับเขาก็คุยแทบจะทุกวันนะคะ
จริงๆเรากับคุณเซนใครเห่อกว่ากันนะตอนนี้ใกล้ละ
ใครอะไรนะคะ
ใครเห่อกว่ากันนะตอนนี้นะมันใกล้มากๆแล้ว
<laughs> ไม่รู้ว่าไม่รู้ใครเหอะกว่ากันก็คงพอๆกันแหละ
อืม
เหมือนตอนนี้ก็แบบต้องช่วยกันนะคะคือช่วยกัน plan นู่น plan นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็มีหลายอย่างเรื่องโควิดอีกที่มันแบบมีเรื่องที่เราต้องกังวลคอยปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยกันตอนเนี้ย
เออ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ